สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะฮะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอฟอร์ดนะครับในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับนะฮะที่เราได้มาชายหาดนะฮะปากน้ำหลังสวนชุมพรครับหลังจากเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราได้นำรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ ในรุ่นกระบะตอนเดียวนะครับที่เป็น สี่คูณสี่ นะครับ มาส่งมอบให้คุณลูกค้าที่อำเภอหลังสวนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้นำรถนะฮะกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ ในรุ่น Wildtrak นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ก็ คันนี้เดี๋ยวจะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับแต่ก่อนที่จะส่งมอบนะก็ นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะฮะเอ่อได้ชมรถคันนี้นะครับว่ามีแนวการแต่งยังไงบ้างนะครับนะฝากกดติดตามในช่องเอ่อ YouTube ด้วยนะครับโอฟอร์ดปทุมนะครับ โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยครับผม ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ ฟอร์ดเรนเจอร์ Wildtrak นะครับเอ่อตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับราคาที่จำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น นะครับ แปดพัน บาทนะครับ เอ่อ สำหรับรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกคือเป็น โฟร์ wheel นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบนะครับนะฮะเกียร์ออโต้สิบ สปีดนะครับ เกียร์ออโต้สิบ สปีดนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะก็เป็นสีขาวนะครับนะรถที่ผลิตก็จะมีสีขาวสีดำนะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับ สีส้มนะฮะสีเทานะครับ นะก็ ผลิตกันอยู่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ชมรอบๆก่อนนะครับ นะอย่างที่บอกคือเป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะฮะตอนนี้เราเอารถมาจอดอยู่ที่ริมชายหาดนะบนพื้นทรายนะครับนะฮะต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราขับลงมานะฮะก็คือเอ่อ ตอนแรกขับเข้ามาในโหมดขับสองนะครับ เวลาออกตัวแล้วล้อหลังจม เราก็ทำการปรับนะฮะ เป็น สี่ แอล นะครับนะก็คือเข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วหมุนไปที่ สี่ แอล นะฮะแล้วก็ดันไปที่ตำแหน่งเกียร์ D นะฮะแล้วก็ออกตัวแบบสบายมากเลยฮะล้อไม่จมนะครับ โอเคนะฮะก็มาดู การตกแต่งสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเรามีการแปลงเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้นะฮะ พร้อมกับตัวชุดกระจังหน้านะครับทรงแรปเตอร์พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นสี ขาวนี่นะครับทั้งหมดสามดวงนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้เช่นกันนะครับก็มีสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับ เป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเรายก เปลี่ยนทั้งกันชนนะครับ เรายกเปลี่ยนทั้งกันชนเลย นะฮะส่วนกันชนเดิมนะเราก็ จะทำการคืนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับตัวนี้ซึ่งมันเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์อยู่แล้วพร้อมกับตัวชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ Blind แอล อี ดี นะฮะซึ่งมีแสงสว่างที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ แสงส่องไปเนี่ยคือสว่างบนท้องถนนนะฮะได้อย่างชัดเจนเลยแต่เราทำการอัปเกรดนะครับก็คือเราเอาโคมเดิมนะฮะทำการ เพิ่มนะฮะเป็นตัวครีบ ไฟมัสแตงนะครับสามครีบนี้พร้อมกับตัววงแหวนนะครับ นะฮะที่เป็นเหลี่ยมนะครับตัวนี้ อันนี้เราใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะซึ่งตัวโคมเดิมนี่นะฮะเอ่อ มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เอ่อ เวลาใส่เข้าไปในชุดโคมเดิมคือมันจะดูสวยขึ้นนะฮะถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนโคมชุดใหม่นะฮะตัวเลน เลนของตัวโคมตัวนี้ฮะมันจะมัวนะซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะใสนะฮะเวลาเราใส่ชุดอัปเกรดเข้าไปเนี่ยมันจะดูสวยและเห็นชัดเจนนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปนะฮะทรงฟิตนะฮะหรือว่าที่ว่าเรียกว่าทรงแรดนะครับตัวนี้ ก็ตัวแรดนี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นรูปม้าได้นะครับนะลูกค้าเลือกได้นะฮะ สีขาวนะตัดดำด้านนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็น คิ้วล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับพร้อมกับการยิงซิลิโคนนะฮะที่เก็บงานที่เรียบร้อยมากเลยทีเดียวนะครับนะสังเกตจากภาพนะฮะ เดี๋ยวผมซูมเอาเข้าไปใกล้เลย เห็นไหมฮะ มันค่อนข้างที่จะ สวยงามนะฮะเวลา ติดตั้งไปแล้วนะครับ มันจะรองรับกับตัวชุดหน้า F นะครับซึ่งตัวชุดหน้า F ตัวชายด้านล่างเป็นสีดำละดำด้านนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ ตัวในรุ่น Wildtrak นะฮะตัว สี่คูณสี่ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดเอ่อ หกจุดนะครับ นะพร้อมกับตัวระบบป้องกันเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนะครับในรุ่น สี่คูณสี่ นะฮะตัวนี้ก็มีใส่มาให้นะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับเดิมนะซึ่งจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แต่อันนี้เราทำการเปลี่ยนนะฮะเป็นขอบ สิบหก นะครับแล้วก็ใส่ยางขนาด สองหกห้าเจ็ดห้า นะครับซึ่งถามว่าเอ้ยขอบ สิบแปด เนี่ย แล้วมาเปลี่ยนขอบ สิบหก ทำไมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคือขอบ สิบแปด เวลาเรา คือล้อเดิมนะฮะ ตัวออฟเซ็ตของล้อมันจะหุบเข้าไปในซุ้มล้อนะครับแต่พอพอเราเปลี่ยน ตัวล้อแม็กเข้ามาตัวออฟเซ็ตของแม็กตัวนี้นะฮะเป็นลายดอกไม้ตัวนี้มันจะยื่นออกมาครับนอก body รถนะครับทำให้ฐานของตัวล้อรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านด้านหลังนะฮะกว้างมากขึ้นนะครับทำให้รถเอ่อกอดถนนอ่ามากดีกว่าตัวเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวยางตัวนี้นะครับก็ ใกล้เคียงกับตัวขอบ สิบแปด นิ้วที่เป็นของเดิมนะครับ ส่วนยางที่เราให้ก็จะเป็นยางฮันกุกนะครับ เอ ที ทู นะครับ ส่วนลายของดอกยางนะครับ ก็จะเป็นยางกึ่งออฟโรดแล้วก็กึ่งบนทางเรียบนะฮะซึ่งสามารถวิ่งได้ทั้งสองถนนเลยทีเดียวนะครับ สัญลักษณ์นะฮะ ตรงบริเวณแก้มนะครับนะฮะ บอกว่า bi-turbo นะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวท็อป กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะเป็นสีดำเงา นะครับ ชุดครอบนะฮะชุดรองเบ้ามือเปิดประตูนะครับ เป็นดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้มีการตกแต่งเพิ่มบริเวณประตูนะครับ กาบข้างนะฮะ ตีโลโก้คำว่า Wildtrak พร้อมกับตัวลาย Kevlar หรือว่าลายคาร์บอนนะครับ บันไดข้างนะครับอันนี้ตัวแต่ง โอเค ชุด sport bar ด้านหลังนะครับ อันนี้มาแล้ว มาแล้วจากโรงงานนะฮะแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์คำว่าสี่คูณสี่ นะอันนี้ก็คือมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายนะฮะอันนี้มีการเปลี่ยนนะครับนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบรูปตัว C นะครับนะฮะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ พร้อมกับตัวชุดฝาครอบด้านท้ายนะครับ เป็นดำด้านนะครับเขาเรียกว่าครอบฝาท้ายกระบะนะฮะแล้วก็ตัว กันชนหลังนะครับ Outlander นะฮะอันนี้คือตัวชุดใหญ่เขานะฮะพร้อมกับ ไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็หูลากจูงนะครับ ลูกแก้วนะฮะที่สามารถพร้อมกับ กับทำการลากจูงได้ทันทีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องนำไปใช้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ซึ่งเราเอางานของตัว standard นะฮะ option standard ที่มาจากโรงงานเนี่ยฮะ เอ่อใส่เข้าไปด้วยแม้กระทั่งเราปิดติดตั้งตัวกันชนเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ไฟถอยนะฮะไฟถอยหลังแบบ แอล อี ดี แล้วก็อันนี้ไฟส่องป้ายทะเบียน โอเค ก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ โอ ฟอร์ดปทุมนะครับนะหรือจะ add ID Line นะครับ เข้ามาที่เอ่อ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับนะ ส่วนลูก